สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับยิมมี่นะครับ เหมือนเดิมครับผม คือวันนี้มัน เห็นพาโนรามามากฮะ360 องศา รอบจักรวาลจริงๆฮะ คณะของผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้อยู่เขาลูกไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแพนมาดูวิวเลยดีกว่า คือต้องบอกว่าสถานที่จริงอ่ะ ไม่เหมือนในคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายนะฮะ น่ากลัวมากครับอ่ะอย่างตรงนี้ คือเพื่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่คือ ตกไปปุ๊บนี่คือ ไปรับศพกันข้างล่างได้เลยนะฮะ นี่วิว อุทยานเขาช้างเผือกนะครับ ใจไม่ถึงพออย่ามานะฮะ <laughs> ไม่หรอกมาได้ทุกคนแหละ ผมยังมาได้เลยขนาดคนป่วยใช่ไหม เออ วิวสวยมาก เห็นหมดเลยว้าว เดินคนเดียว <laughs> คือ ถ้าหยุดแล้ว แรงมันจะผ่อนลงครับผม ก็ต้องเดิน เลยกลายเป็นว่าเดินไม่รอเพื่อน <laughs> ไม่เจอกันครับอย่าให้มันมาฮะ บ๊ายบาย